เราพาน้องป๊อบมากินน้ำด้านนอกนะคะแม่กับ แม่ป๊อบน้องอลินนะคะ
เห็นมั้ย
ไม่ได้มัดนะคะดูวิ่ง ไม่ได้มัดไว้นะคะ
มาที่อะไรเนี่ย
ก็ดูนางจะเล่น
เห็นมั้ยอย่างตัวนั่น อ๋อเห็นมั้ย เห็นมั้ยอ๋อมา มา มา
ไหนทุกคนเห็นอลินไหมคะ
อ๋อมา
นาง มันคือลมเย็นมากเลยนะคะ
เห็นมั้ย มา อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อมา โอ้ยโอ้ยอ่ะ โอ้ย ถอยมาเดินมาถอยมา มาเดินมา มาเอา เอา นี่ทำกับบ้าน เอา
ไปขึ้นดินแล้ว ขึ้นดิน เอ้าไม่กล้าขึ้นค่ะ
ถอยมา
จะปีนแล้วปีนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ดูปีนดูปีนดูปีน ปีนได้ไหมลื่นมันลื่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเชื่อไหม โอ้ยมาโอ้ยมา เอาทางนี้ด้วยโอ้ย เร็ว โอ้ โอ้ย ไปกับกูกี่หาเดียว เป็นคอของรถตู้ตู้เจมส์น้องโอ้ยมา หัวแป๊บอ่ะ เห็นมั้ย ไอ้ที่เครื่องมันไปติด โอ้ย Rồi. Rồi. Tôi sai là chỉ tôi mua tôi sai gì rồi đó. Đó, còn tiền là tôi biết. Sai thì tôiเอา มา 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 มาลงแม่ มามาแค่ลงแค่ แค่ ลง โอ้ย
อลินนางปีนเขา
แค่แค่แค่ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย นอนลงนอนลงนอนลง เฮ้ยอาบน้ำก่อน
เอาแค่เอา ต่อมามาเวียนมา มาต่อมา เวียนมาเวียนมา โอ้ยมันอยากจะลื่นละเอามา
เฮ้ย ลิน
มา เวียนมามามา มา เป็นคนคือไว้นะลุยมามา ต่อมา มาเวียนมา เอา
น่าลองให้มิ่ง
โอ้ย เรียกตัวเองเมา ไอ้ก็เมาพูด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินมามา
ขึ้นแล้วค่ะ
ไอ้อ่ะไอ้อ่องนี่
อู้ดูดูดูอลิน สนุกเลยวันนี้อลิน
โอ้ยมาเดินมามา
ดูนะ
โอ้ยมา โอ้ยบ๊อบ
นานๆที
โอ้ย
พ่อควานว่างนะคะ จะพามาเล่น
โอ้ยเป็น
เอ้ยดูหน้า
โอ้ย โอ้ยมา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 โอ้ยมา
แม่แอบไปจี
โอ้ยมา
แม่แอบไปจี
โอ้ยมา มาเฮ้ยมา มาเฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
มาเฮ้ยมา เสียลงกองมันไปสั่งเลย ปืนมาดูตำแหน่งเลยเฮ้ยมา มาเฮ้ยมา มา ตอนมันนอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตีแล้ว ทำไมลงมาแรงแท้ อุ้ยอุ้ย ตีลังกาแรงมากเลย กลับหัวเลยค่ะเมื่อกี้
โอ้ยมา เฮ้ยมา
เออ เนี่ยนะคะเล่นแรงนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สไลเดอร์สไลเดอร์ทุกคนมันลื่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย เออมักกล้วยน้ำมักได้เลยเฮ้ย
ถอยมา ถอยมา ทีนี้ทางเจียงตัวตาชูถอยมาถอยมา
นี่
กูให้เราเยอะกูเนี่ยถอยมาเป็นมา
วิ่งไปไหนอะ
ถอยมาที่พูดโยงนี่
วิ่งไปไหนอะ
ถอยมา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 
เฮ้ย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 
ถอยมา มา มาเป็นมา ถอยมาน้องฮักคือไหนวะ โอ้พี่อยากงานเอาบินก่อนไหนไหม
สอง
ถอยมา มามันนี่เรามาเป๊ะเลยก็มาเปี้ย เป็นมา มาเป็นมาถอยมา อ๋อถอย ถอยก็มาเปี้ยนี่ถอยเป็นมา มามามา มาเป็นมามามา เอ้ยมา เอ็นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอายามควานแก่โลที่ไหน
ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
เอ็นมวย ถอยมา เออถอยมา ถอยมาถอยมา
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
มาเป็นมา เอา
ไม่เคย ไม่เคย
เอายามควานแก่
ไม่เคยจับนานนะคะแล้วไม่กลัว
ตักบน บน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  บนบน ตัก ซูมเยอะมาซูมมาเป็นมาซูม ซูมซูมมวยถอยเป็นซูม ถอยซูม มวยเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซูม
อุ้ยดูเล่นคนเดียว
ซูมไอ้หัวลง
อลินชอบนะคะแบบนี้ เดี๋ยวก็สไลด์เด้อลงมาคนเดียวนะคะ
ตักบน อ๋อถอยอ๋อ อ่ะยุแก้ชื่ออยู่บ่กันเนี่ยถอยเบอถอย ป๊อบถอย
จะพาลูกไปอย่างเดียวเลยนะคะไม่ให้ลูกเล่น ไอ้ลูกก็อยากเล่น
ถอยอยู่กูทางนี้นะว่าไง อยู่กูทางพ่อเนี่ยพี่มา มา พี่มา เจ็บมามาเจ็บเจ็บ เออเอา เออเจ็บเออเจ็บ
เฮ้ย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 ตี
เจ็บ เจ็บ
มันสไลด์ค่ะมันสไลด์
มันอย่าบอกครั้งไอ้พี่อย่าบอกครั้ง เจ็บ แหมที่ติดกันเนี่ย อย่าบอกครั้งว่าถึงมือกูอันนี้เจ็บอันนี้ นายใหญ่เดี๋ยวเราช่วยนะเนาะ เดี๋ยวเราช่วยด้วยใจเอ้ย
สไลด์มาแล้วค่ะโอ้มันสไลด์มันสไลด์
ถอยมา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 ถอยมา
มันสไลด์
ถอย
อุ้ย
ถอยปอมา
คนเห็นไหมคะ
ถอยมาเดี๋ยว อันนี้เป็นจี้ตู้เลย ถอยมา ถอยบ๊อบ
มา ดูหน้านาง
เดี๋ยวมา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  เอาตากบนมาวิ่งตัวนี้เป๊ะน้ำมันเนี่ย นี่มามา ไปหนึ่ง ไปด้วยเดี๋ยวลอง อ๋อถอย
ไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย